เออทีนี้แล้วชาวสกุยเด้อจะได้เนี่ยเสื้อชีควิสซีเราเทบะคีเอตปอคุชิเซบะ
มึงกับพาตีเลย
อืม
มันละกีเลย
เพื่อดัซีพอพอเริ่มเนี่ย ตุลเขาจะผู้ช่วยผู้ช่วยเนาะ ผู้ช่วยเลยไหมครับปูสวัสดีครับด้วยผู้ช่วยเนาะ
นี่สวัสดีครับ
ผู้ช่วยกับภาษาควาดีแต่สักคุยสัมมาตะไกดีแต่เอ๊ะนางานแต่เนี่ยครูนั่นน่ะ เนาะ
สอนยูทูบ
งานที่ใช้ชีวิตจริงละ อีสุชายที่ดับดับแบบช่วยมึงกับฟาติมาชมก็มากับบ้า
เออเออเกเออ เกอันนี้เรื่องนี้ด้วย
นี่เด้อว่าตัวโทรศัพท์นี่
อืมอีช่วยนะเลยเลย
อืม
เย เออ ช่วยนะเลยเลย
ช่วยนั่นลี่แต่ไป
นี่เนาะ อันนี้ก็อันนี้น่ะเนาะภาษาเรื่องงานนี่น่ะ
อีพัติก็ทีนี้ไปเช่าสกุยนานเนี่ย
วิว แต่เด็กคนตาปดอนเนี่ยคารุเสียแล้วถึงกาเจดขี้กาด
นี่อะเฮ อะเฮเฮเดพัติพัติค่ายโลอะเฮอะเฮเฮานั่นหรออะเฮเดพัติอ่ะ
เออจะมีแต่กาเจ
อืมพัติ
แต่
อีนอระวีเนบ้านรอเปรียวนั่งว่ะ เนี่ยนะว่าจะแต่ไหนนั่งว่า
บ้านลอยกันนะบ้านลอยกัน
อ่ะนี่ชาวสกุยมันตอนนี้ ชาวสกุยนี่ตอนนี้คือชีเนี่ย ปากกาคือเนี่ยเสื้อปอบแหละเนี่ยเนี่ยคือชีเนี่ย นี่นี่บ้านรอเปรียวช่วยมอดนี่ รอโชว์เจ้ก็ออกก็ จะไหนรอโชว์ก็ออกก็ มานี่ มานี่แก โอเคได้ปอรอ อามาสตอนนี้พาดวนนี่ นี่ไม่แต่นะนี่ไม่ชอบสตอนแต่แบบว่าเจ๊เป็นไรชอบจะนะ อืมอ่ะปุ้ยมาได้ภาษาหัวเลยชอบจะนะ จะพูดเชงก็ที่เล่นให้ลาเกใส่บ้ามือบ้า ปะเลยนะมือน้องเขานั่งว่าอี
โอ้ยจุด
เออ เออปุ่นรู้มั้
เอ๊ะมาตะแกมาตะแก
เนี่ยเนี่ยล้ออ่ะนี่กิโลเมตรล้อเหรอ
ดัน
อืมเนี่ยล้อ
กิโลกิโล
กิโลกิโลละได้ไปเนี่ย เออ
มะนาวมานี่เลย
คนนั้นจะมือได้ไปเตะดิ
ก็จะพูดจะแม่แกคุยซา
โอ้ย
โอ้ย ไม่สบายกะไม่สบายกะไม่สบายเหรอ อ๋อสารเพบอกกันมามาอาสาไม่ได้เพเนี่ยก็โอ้ย เนาะ เออตีออดิเนี่ย เออออดิเนาะ เออ อะแม่โดนเนาะเบีย น้าว่าอย่าง
เนี่ยกันแล้วเอาคุณรู้สิ
ที่เสียเดี๋ยว
อัพเดี๋ยว
นี่ต้องหนูเราใส่บลอๆเนี่ยเราพูดแบบแต่พี่เรามามากกว่านี้เลย
มึงกับพาจีจีเลย
แล้ว ผู้ช่วยแล้วแม่ขับปูผู้ช่วยแม่ขับปูผู้ช่วยมีแหละมีแหละ
พาจีได้ละขวาบุวะ
ผู้ช่วยกันมีแหละ
มีได้แบบนี้จะมีได้แบบนี้เนี่ย
ภาษาคว้าดีเด้อมาหาพ่อมือเนี่ยถ้ากูชูเนี่ยแต่เรือทาริด้วย ทาริเนี่ยด้วย เลยเฮียชั่วโมงละหล่อลีเนี่ย
อะไรทีจะเกลือมา
มาอะไรเนี่ย
ก็โลก
ไข่เค
ไข่หมูนะ
ไข่เคเนี่ยมันจะเหรอ
เออตัวว่าไข่หมูเลิกไข่ เยี่ยมมา ตัวละ
ไข่เคด้วย
เออเนี่ยคิดอะไร
เดี๋ยวนี้ฮิสาด้วย ไม่ติดแล้วฮิสาเนี่ยเค
พี่จุ้ยพี่ได้อะไรกัน
นี่นี่ก็เลยพี่กันลีเลยลีปลา เออที่กัน เดี๋ยวเอาก๋วยเตี๋ยวช่วยมอนะมาซะหรอ เอาก๋วยเตี๋ยวเนี่ยช่วยมอกันนอกกันบอกแต่กันนายก นั่นว่าที่ถือ
มาได้บู๊แล้วไง
เออจี้เดี๋ยวว้าว ที่ชอบดิชอบ
มาแล้วเลย
บ่ายกันแล้ว
อันนี้มาร้านนิวัฒน์ทองคำครับ ถ้าอยากได้ของกิน เนื้อนักกระตักก็มาแล้ว
ก็จะบอกแก้ว
ก็จะบอกแก้วแชร์ อ่ะพูดแชร์ทบนะ อันนี้ที่นี่อันนี้ที่นี่ปอเลยที่ ก็ก็จะที่สอนในคีปอ
วีนี้
ที่สอนในแซปอ เออ สักกินจะหรอ
อบตเรา
เนี่ยคนเราได้รู้เนาะเนี่ย
คนเราโอ้ย คนเราโอ้ยทีอ่ะที นี่มาทำความนี่เนาะ อันลูกค้าร้านเลยจะจะไม่ปืนลูกค้าเราจะไม่ปืนลูกค้าไม่ใช่ลูกค้ากันอะไรคือโลดอ่ะ
ตัวไอ้ที่เลย
เออ
ยันนี่ นี่นี่นี่แก
แล้วเลยมา
มา
เลยมา
ปาดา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 เนี่ยมีมันนะปาดาเนี่ยมีเนี่ย ปาดาเนี่ยมีเขาเขาเขา
นี่แหละ อาจจะตีแล้วนั่นก็ได้เนี่ย
เอออันนี้เนี่ยมาจากดูมั้